สวัสดีชาวเกมเมอร์ผมยินดีต้อนรับสู่รายการ EVA Gamer กิติวาเจ้าเก่านะครับผมวันนี้เรามาอยู่ในเกม Roblox map ที่ชื่อว่า Highway Pizzeria ครับผมซึ่งเป็น map แนวสยองขวัญแต่ว่าเราจะมาทำการ ขายพิซซ่านะครับผมให้กับลูกค้าที่เดินทางมาบนไฮเวย์แห่งนี้ครับผมจะมีลูกค้ามากหน้าหลายตาแต่ว่า มันมีเรื่องสยองขวัญเกี่ยวกับ พนักงานเก่าของร้านพิซซ่าแห่งนี้ จะเป็นยังไงเราไปชมกันเลยดีกว่าครับผมแต่ก่อนอื่นครับ ผมจะบอกว่าผมใช้คีย์บอร์ด Keychron V6 Max ตัว Full Size Wireless ตัวนี้นะครับผมใครที่สนใจนะครับผมสามารถกดที่ลิงก์ในตะกร้านี้ได้เลยที่ผมปักเอาไว้ครับผมและผมจะแนะนำว่าสำหรับใครที่เล่นเกมเวลากลางคืนหรือเล่นเกมในที่ที่ไม่ต้องการรบกวนคนอื่นเพราะว่าเสียงคีย์บอร์ดมันดังอันนี้ครับผม เป็นคีย์บอร์ดที่ผมแนะนำเพราะว่าเขาใช้ Silent Switch มันเบามากนะฮะ และ มันเป็น Full Size นะครับมี numpad ด้วยสำหรับใครที่ไม่ชอบแบบ numpad ก็สามารถหาซื้อรุ่นอื่นได้ที่ไม่มี numpad นะครับ ที่ลิงก์ตะกร้าแห่งนี้เลย
โอ้โฮ คนอย่างเราอะเนาะ มันก็ต้องทำมาหากินไง ต้องทำงงทำงาน อะไรอย่างเงี้ย ไม่งั้นเราจะเอาตังค์ที่ไหนใช้ล่ะ แล้วดูดิไอ้ปางอะ
ใช่
เอาเงินเก็บของเราทั้งหมดอะไปซื้อรองเท้า
<sighs>
Nyan Cat คู่นี้แล้วอะ
ทำไมอ่ะมันไม่น่ารักตรงไหนฉันมีหางแบบ devil ด้วยนะนี่ดูดูดูฉันซื้อมาในราคา
โอ้โฮ
4,999 Robux
ฮะ
แล้วเรามีตังค์อยู่ 5,000 Robux ทั้งตัวเรา 3 คนเนี่ย แกใช้ไป 4,999 เราเหลือตังค์อยู่ 1 Robux
โอ้โฮปาง
ก็ไปทำงานเพิ่มสิ
ดูหน้าพี่
แกไปทำคนเดียวเลยนะ
ดูหน้าพี่ดิ
<laughs> หน้าพี่บ๊วยเลย
ไม่ไหวอะ โอ้โฮเลยไม่ไหว
พี่กินหน้าบ๊วยเลยอะทุกคน
<chuckles> ไม่ไหวอย่างงี้ไม่ไหว
<chuckles>
<chuckles> แกไปทำงานคนเดียวเลยนะ เราจะรออยู่ที่บ้าน
มันเป็นการรับผิดชอบร่วมกัน
โอ้โฮทุเรศถ้าอย่างงั้นรอบนี้ถ้าทำงานมาได้
<chuckles> ร่วมกันได้ไงวะ
ฉันจะเอาเงินคนไปใช้คนเดียวทั้งหมด
ไม
โอ้โฮ่
สิฉันยังมีแบบปีกนางฟ้าที่ฉันอยากได้เพิ่มอีกนะเนี่ย
โอ้โฮยังมีปีกนางฟ้าอีกเหรอโอ้โฮ
บายไอ้ปาง ไปคนเดียวเลย เจอกัน
นี่
โอ้
ถ้าแกไม่ช่วยฉันได้ฉันจะกัดแกฉันจะกัดแกฉันจะกัดแก
โอ๊ย น่าเบื่อมาก
<chuckles>
ทุกคนคะ ครั้งนี้เนี่ยเราจะต้องไปทำงานกัน ซึ่ง ก่อนหน้านี้เนี่ยเรารู้สึกว่าเราจะได้เจอกับใบปลิวเนาะ ใบปลิวเนี้ยเขาบอกว่าเขาต้องการหาพนักงานร้าน
อืม
ใช่
แบบร้านพิซซากะดึก โอ้โฮ ทำงานตอนกลางคืนอีกแล้วอะ นี่เราต้องอดตาหลับขับตานอนไปทำงานเลยนะ
อืม
เพราะฉะนั้นเราไปช่วยกันดีกว่า
ก็ดีนะ
อา
ไป
เหนื่อยว่ะ เบื่อว่ะไอ้ปางใช้เงิน
ฉันก็ชอบนะการ
อะ
ทำงานกะดึกเนี่ยเพราะว่า กะดึกลึกๆในซอยเปี่ยวไง
ได้พี่ ฮะ
เพลงอะไรอะ
อ้าว
<chuckles>
เกิดไม่ทันน่ะ
โอ้แล้วได้พิซซากินเปล่ากลับบ้าน
เออ
เดี๋ยวกินในร้านนั่นแหละ
ปกติทำสตาร์บัคเขายังให้นะหนึ่งแก้ว
เออ ไปกินในร้านเลย กินในร้าน
คืนที่หนึ่ง
นี่ร้านเราเหรอ
ไป เดี๋ยวนะ
นี่
ข้างทางเนี่ย ดูข้างหน้าสิ มันไม่มีแม้กระทั่งบ้านคน ไฮเวย์ที่ 47 เหรอตรงเนี้ย
อืม
บ้านคนก็ไม่มีสำนักงานก็ไม่มีอะไร
ใช่ก็นี่ตรงนี้ ไฮเวย์ 47
ขายใคร
มันจะมีคนมาซื้อจริงๆเหรอ
ก็ พี่คิดว่าน่าจะเป็นร้านพิซซาในทางบนทางหลวงหรือเปล่าแบบว่าคนขับผ่านแล้วมาซื้ออะไร
นั่นน่ะสิ
อ๋อ
อ๋อ
เงี้ย
พิซซ่าทางด่วน
อ๋อโอเคถ้าอย่างนั้นเนี่ยเราก็น่าจะได้แหละมั้งร้านเรานี่ดูดีนะเนี่ยชื่อว่าร้าน
แบบ feel ฝรั่งเขากินกัน
Pizzeria
พิซเรียว้าว
อ่า มันเป็นพิซซ่าแบบอันนี้ด้วยนี่ทำไมอ่ะ
ร้านนี้ห้ามกินนะ
อ๋อต้องเลีย
ได้แค่เลีย
อ่าพิซซ่าเลีย
<chuckles>
โอเค
มานี่ๆๆรู้สึกว่าเขาจะให้เราเข้าร้านที่ร้านด้านหลังนะอะ
เอ้ยมีปืนด้วย เพราะเราเป็นพนักงานไงจะไปเข้าด้านหน้าได้ยังไงจ๊ะ
อ๋อ
เอาแล้วเข้าทางประตู
ด้านหน้ามันเข้าไม่ได้อยู่แล้วอะ
กระจกไม่ได้เหรอ
ก็หน้าต่าง
อ่า
หน้าต่างอ้าว
อืมอุ๊ย
เฮ้ยเฮ้ยโทรศัพท์มาโทรศัพท์มา
ช่วยรับเลย
รับได้เลยเหรอ
Hey,
ฮัลโหลสวัสดีค่ะ
hello.
เฮ้ หวัดดีได้ยินหรือ
Welcome to your first night shift here at the Pizzeria.
เปล่ายินดีต้อนรับสู่งานกะดึกคืนแรกใน
I don't have much time, but I will teach you the basics of making a great pizza.
ร้านพิซซ่าเลียนะ ฉันไม่มี เวลาไม่มากอะเพราะงั้นฉันจะสอน
First,
basic ในการทำพิซซ่าให้
grab some of that pre-made dough on the table over there.
นายละกันก่อน อื่นหยิบแป้งมาวางไว้บนโต๊ะนะ
นี่เหรอแป้งเนี่ยนะ
หยิบแป้งวางบนโต๊ะเหรอคะหัวหน้า
แป้ง นี่ไงนี่ไงนี่ไงนี่
วาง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 
เออๆวางๆๆ
อ่ะ
ยังไงต่อ
ไงต่อ
แล้วยังไงคะอ้าว
ต่อไปพวก นายดูที่จอ
The screen next to the window will show what ingredients the customers want.
ข้างๆ หน้าต่างนะ มันจะโชว์ อยู่ว่าลูกค้าต้องการส่วนผสมอะไร นายไปดูเลย เอาละใส่ซอส
Now let's put some tomato sauce on.
มะเขือเทศลงไป
เฮ้ยเสียงอะไรอะ
เออเออเดี๋ยวเสียงอะไร
ไอ้ปาง
ส
ไม่มี
ออะไรไม่ได้ตด
แกท้องร้องเหรอ
ไม่ได้ตดอ๋อไม่ได้ท้องร้องด้วย
ไปเอา
อุ๊ยเหมือนแก
เอาทำ
นี่ไป
หิวอะท้องร้อง
ต่อ มะเขือเทศชีสเปปเปอโรนี่
ต่อไปก็ชีสวางไว้บนพิซซ่าเลย
เออ
พีชโอเค
จัดเลยพี่กิตจัดเลย
เอา
เอาละสุดท้ายก็คือเปปเปอโรนีก็จบแล้ว
หัวหน้าบอกว่าให้เอาชีสใส่เลยแล้วก็ขั้นตอนต่อไปคือ Pepperoni
อ่ะแหนม
แล้วทุกอย่าง
อ่
แหนม
ก็จะเสร็จสิ้น
า
แหนมแหนม
เอาละเอาพิซซ่าขึ้นมาแล้ว
โอเค
And put it into the oven.
เอาไป เข้าเตาอบต่อ
โอเคค่ะหัวหน้า
Put it in the oven
โอเว่นแล้ว
เอาไปเผา
โอเค10 วิ เดี๋ยวฉันเตรียมไปให้
อบเร็วจังอ่ะ
ไอ้ปางดูด้วยนะอย่าให้มันไหม้นะ
ฉันจัดเลย
เอาละ เสร็จแล้วก็หยิบ
It's done.
พิซซ่าขึ้นมา
Now grab it and place it on the table next to the oven.
แล้ววาง บนโต๊ะข้างๆเตาอบ นะ
Take a pizza box and put the pizza
เอาพิซซ่าใส่เข้าไปในกล่อง
แต่พิซซาเนี่ย
เอาละเสร็จ
นี่
โอ้โฮสวยอยู่
แล้วเรา
โอ
เรียบร้อย
ก็เอาแผ่น
เหมือนกันนะ
เรียบร้อย
พิซซ่าขึ้นมา
the window where the
้
โยนไปที่
customers
เฮ้ยง่าย
เราก็
หน้าต่างให้กับ
มากอ่ะ
ต้องเอาไปให้ลูกค้า
ลูกค้าเลย
ที่หน้าต่าง
ถ้าเกิดว่าของหมดแล้วเนี่ย
โยนใส่เลย
Take a box from the store
คุณ สามารถเอาของมาเติมได้ที่ store นะ
<chuckles>
หัวหน้าบอกว่า
เอาละขอให้
อ๋อ
ถ้าสมมุติว่าของมันขาดเนี่ยให้เอาไป refill ได้นะ
โชคดีกับกะดึกนะ
นี่
ค่ะโอเคมีอันนึง
นี่มันจะมีของ refill อยู่ข้างหลังร้านเห็นเปล่าอุ๊ยมีปืนด้วยอันนี้ไม่เอา
ปืน refill ทำไมเอ่ย
คือไม่ต้อง refill นะ
นั่นน่ะสิ เออแต่ว่าร้านนี้เขามีปืนเยอะเอาปืนไปทำอะไร
เฮ้ยลูกค้ามาแล้วลูกค้ามาแล้ว
มีคนมาแล้วมีคนมาแล้วหนูเห็น
ฮะสวัสดีค่ะคุณลูกค้ายินดีต้อนรับนะคะคุณลูกค้าไม่มีหัว
ลูกค้ารวยเนี่ย เขาต้องการอะไรอ่ะ
เออคุณลูกค้าบอกว่า
โอ้
เอาพิซซาอันหนึ่งค่ะใส่มะเขือเทศชีสแล้วก็ onion ด้วยนะคะแต่ว่าไม่เอา Pepperoni กับ mushroom นะก็คือไม่เอา
อ่า
Pepperoni กับเห็ด
ไม่เอาเปปเปอโรนี่กับเห็ดเอาแค่
โอ
โอเค
หอม
เค
เอา
หอม
ย่างเลยย่างเลยเดี๋ยวฉันรอ
โอเคได้
เขาอบ
หยิบใส่กล่อง
เรียบร้อยค่ะคุณลูกค้าเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะคะ
สักครู่นะคะคุณลูกค้า
พวกเธอนี่ช้าจังเลยนะเร็วๆสิยะ
ขนมจีบซาลาเปาผู้ ขนมจีบซาลาเปาเพิ่มไหมคะ
โอ้โห ร้านพิซซ่ามีขนมจีบซาลาเปาด้วยเหรอ
มีด้วยเหรอปาง เรามีขนมจีบซาลาเปาด้วยเหรอ
นี่เป็นบริการเสริม แต่ฉันก็ยังสงสัยเสียงนั้นอยู่เลยนะ
อ่ะปาง ปางเสร็จแล้วอ่ะ
แกดูหน้าลูกค้าดิ
เห็นด้วยเหรอพี่ไม่เห็นนะลูกค้านะ อะไร
มันต้องมีคนแกล้งหนูแน่ๆเลย
อะไร
jump scare เหรอ
แกใช่ไหม
ไม่ ฉันไม่ได้ทำ
เฮ้ย breaking news
ข่าวด่วนคืนนี้
เฮ้ย มีข่าวมา
เจ้าหน้าที่ตำรวจกำลังค้นหาพนักงานร้านพิซซ่าแห่งหนึ่ง เนื่องจากเขาทำการก่อเหตุความรุนแรงเมื่อสัปดาห์ก่อน พบผู้ต้องสงสัยครั้งสุดท้าย เขาขับรถส่งของสีขาวบนทางด่วนไฮเวย์ 47 ขอให้ประชาชนทุกคนอยู่แต่ในบ้าน ถ้าเกิดพบสิ่งผิดปกติใดๆ รายงานเจ้าหน้าที่ด่วน
ไม่คือพนักงานร้านพิซซ่ามันอันตรายขนาดนั้นเลยเหรอถ้าถ่ายจริงๆเหอะ
ไม่ มันเป็นพนักงานร้านพิซซาคนเก่า
เอา
ว้าย
อะไรอะ
อะไร
เล่นกันเองไงเล่นกันเองนี่ไม่เล่น
ไอ้ปาง พี่กินเขาเป็นคนแกล้งแกหรือเปล่า
<laughs>
แกมาแกล้งฉันได้ยังไง
อุ้ยเสียงอะไร
แกว่ามันน่ากลัวไหมล่ะ
เสียงอะไร
แกว่ามันน่ากลัวไหมอะ
เออน่ากลัวน่ากลัว
เฮ้ยเมื่อกี้พี่ ได้ยินเสียงอยู่ในเตาอบอะ
ฮะ
ฮะ
ป้งมันป้งอยู่ในนั้นอะ
บ้าพี่กินคิดไปเองคิดมากเปล่าเนี่ย
ไหนพี่กิต
เฮ้ย มารับออเดอร์หน่อยสิ นี่ไม่ดูแล
เอา
ไปแล้วครับไปแล้วไปแล้ว
ลูกค้าเลยนะพวกแกเนี่ย ฉันจะเอาพิซซ่าใส่มะเขือเทศ แล้วก็ใส่ชีสเปป
มะเขือเทศ
พี่กิตมะเขือเทศ
เปอโรนี่แล้วก็เห็ด ฉันไม่เอาหัวหอมนะ
ชีสพี่ โอเค
ชีส
ไม่เอาหัวหอม
จ้ะ
พี่กิตไม่เอาหัวหอม
ขอทุกอย่างทุกอย่างโนหอม
เฮ้ยเสียงอะไรพี่กิต
เออ
พี่กิตพี่กิตเสียงอะไรพี่กิต
อะไร ทุกอุ้ย แน่ทุกคนนะ มาทุกคนนะ
อะไรอะ
อะไรวะ
หัวเห็ดไงหัวเห็ดโผล่มาตัวแดงๆอ่ะ
<laughs> เปปเปอโรนี่
เพปโปโรนี่นะ
เร็วๆสิ โอ้โฮ ลูกค้าบ่นแล้วเนี่ย
เร็วสิ
เสร็จหรือ
เฮ้ย
โอเค
ยัง
ลูกค้า
อุ๊ย ลูกค้าวีนแล้ว
เฮ้ย
พี่กิตเร็วๆ
ฮึด
รีบส่งให้เขา
พี่กิตพี่กิตหนูเข้ามาในเตาพี่กิต
อะไรกัน เข้ามาทำไมอ่ะ
ไอ้ปาเดี๋ยวออกไม่ได้
พี่กิต
เข้ามาทำไม เฮ้ย
<laughs>
เฮ้ยเสียงอะไรอ่ะ
อุ๊ยลูกค้าไปแล้ว เอ๊ะ
เดี๋ยวนะ
เดี๋ยวนะ
หลังร้านเป็นเสียงอะไรทุกคน
เออเสียงใครเปิดอะไรอ่ะ
รอลูกค้าคนต่อไปก่อน
แบบโอนเฮ้ยรถมามีรถมา
ฮะ รถใครอะ
นี่
แวนปะ
ไหน
รถ
แวนปะ
ไม่ใช่คันสีน้ำเงิน
ไม่ใช่
แวนในข่าวปะเนี่ย
อุ๊ยลูกค้าเหรอรถใหญ่เปล่าเนี่ย ลูกค้าน่าจะมาสั่งพิซซาร้านเราเยอะเลย
ไม่
เขาถึงขับรถมารับพิซซาเราขนาดเนี้ย
นี่รถเขาสุดยอดเลยล้อไม่หมุน
ฮะ
งั้นหนูเตรียมเลย
เฮ้ยอ่ะเอ้ย
ไหนดูซิ
เฮ้ยเดี๋ยวก่อน
ฮะ เสียงอะไร
ปัง
อะไรโอ๊ย
หน้าเขาเปิด
เฮ้ย
ไอ้นั่นไม่ใช่เหรอ
คุณลูกค้า คุณลูกค้าคะอัน
ในข่าวอะ
เอาไง
นี้ลูกค้า ทำไมเขาใส่ชุดเหมือนพนักงานร้านเราเลยอะ
พวกเราปะเนี่ย
เอาไงเนี่ยต้องไป
คุณลูกค้า ค่อยๆเดิน ค่อยๆเดินตามมา
ปากเอาใส่
เขาอาจจะต้องการความช่วยเหลือ
อุ๊ย
ไปแล้ว เขาไปแล้ว
ภาพลวงตาเหรอ
เข้าร้านก่อนดีกว่า
เฮ้ยเข้ามาดิ
เขาไปไหนไม่รู้แต่หนูเตรียมแป้งไว้แล้ว
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใครมาซื้อดูดิ
เห็น
เอ้ย
บูดาเรียเหรอ
สล็อตร่างสวย
สล็อตร่างสวย
สล็อตร่างผู้หญิงนี่นา
เออ
สล็อตร่างผู้หญิงจะกินอะไรล่ะวันเนี้ย
นี่มันน้องเอ้ยน้องสลิดน้องสลิด
ฉันต้องการเสียงกรีดร้อง
เฮ้ยอะไรอ่ะ
ความเจ็บปวด ลูกตา
ฮะ
ฟัน
อะอะ
ฮะ
ไอ้อะ ฮะ
เมนูขึ้นผิดหรือเปล่าดูดิ
เมื่อกี้เห็นเหมือนกันปะ
ซ่อมดิซ่อมแป๊บ
เออ
พี่ซ่อมแป๊บ
ไม่ เมื่อกี้ฉันเห็น มันมี Scream Pain อะไรเต็มไปหมดเลยอะคุณลูกค้าต้องการอะไรนะคะ เออเอาพิซซาอันหนึ่งค่ะใส่มะเขือเทศซอสนะคะแล้วก็เอาชีส Pepperoni แต่ว่าขอไม่เอาเห็ดกับหัวหอมนะคะ แต่เมื่อกี้ลูกค้าไม่ได้สั่งอันนี้ไม่ใช่เหรอคะ
อ่าได้เลย
สั่งอันนี้แหละค่ะฉันจะสั่งอะไรได้ล่ะโอ้โฮเร็วๆสิฉันหิวนะ
อืม
ลูกค้าหน้าเป็นตูดแล้วไอ้ปางรีบทำเร็ว ใส่อะไรบ้างนะ
ฉันทำแล้ว
พี่คิดว่าเมื่อกี้มันจอมัน
ใส่หมดอ่ะดิฉันทำแล้วนี่
โอเคๆ
พี่คิดว่าจอมันพังเมื่อกี้ไอพี่ซ่อมแป๊บ
อุ๊ยแต่จอพังมันไม่น่าขนาดนั้นหรือเปล่าอะ
พี่กิต ไม่น่านะ
โอ้ลูกค้า
หรือว่าเราอาจจะหลอนเราอาจจะง่วงหรือเปล่า
เออ
เออทำดึกไงทุกทีเราไม่ได้ทำอยู่ดึกอ่ะ
หรือเราง่วงหรือเปล่าวะ
เฮ้ย
อุ๊ย
เฮ้ยเสียงอะไรอ่ะเฮ้ย
พูดอะไรอ่ะ เฮ้ยไฟดับ
เฮ้ยไฟดับ
โอ้ no
ออกไปสู้ไฟกันฉันว่ามันน่าจะต้องออกไปตรง
ข้างประตูข้าง
Restart Power ข้างนอกอะ
ข้างประตูอ่ะ
อ๋อแค่ข้างประตูเอง
ก่อนหน้าที่เราเข้าฉันเห็นอยู่ออกมาๆ
ปังมา อ่ะพี่ restart เลยนะดึม
ๆโอเค
เออ
โอ้ปัง
โอ้โฮแค่นี้เองว้าย
อะไรอะไร
อุ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้
เฮ้ย
ไปไหนอะ
บ้านะบ้านะ เฮ้ย
แกเห็นเหมือนกันไหม
เห็นเราเอาปลอดภัยไหมเนี่ย
ลูกค้าเก่าไอ้
ปิดประตูได้ไหม
พนักงานเก่าเขามาทำอะไรนี้ สวัสดีครับ
เออได้ดิ
นี่เขายืนอย่างนี้เลยเขายืนอย่างนี้เลย
โอ้
โอ้เหมือนเลยพี่เกดพี่เกดหนูเอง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 
เหมือนปะ เอาเหมือนไหมเหมือนไหมขึ้นดิขึ้นดิขึ้นดิ
นี่ นี่ นี่ใช่ไหมตรงนี้ใช่ไหม
เออ
เออ
แล้วหนูก็อย่างนี้เลยอย่างนี้
ไอ้ลูกค้า
เฮ้ยลูกค้ามาแล้วไอ้ปาง
เลยนี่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 พี่กิตหนูอย่างนี้
เออเหมือนเออเหลือเหมือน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 
ถูกไหมถูกไหมเหมือนไหมเหมือนไหมพี่แกเหมือนไหมอย่างนี้ใช่ไหม
ไม่เหมือนเลยอันเนี้ยไม่ใช่อันนี้ไม่น่าใช่
เออนี่เหมือนนี่เหมือนนี่เหมือน
ไอ้ปางลูกค้ามาลูกค้าคนนี้หล่อจังเลยค่ะมีแฟนยังคะ
โอ้ย
โอ
เนี่ย้
ยเนาะ
ลูกค้าคนนี้ต้องการเป็นซอสมะเขือเทศนะคะชีส Pepperoni แล้วก็หัวหอมไม่เอาเห็ดค่ะ
ลูกค้าคนนี้ไม่กินหนังไก่นะฮะ
เฮ้ยเอาทิ้งเลยนี่อย่ามาทำอย่างงี้ใส่ลูกค้าฉันทิ้งแล้ว
<laughs>
ฉันทิ้งอันนี้ฉันทิ้งด้วยอะ
ลูกค้าคนนี้ ไม่กินหนังไก่นะ
เออลูกค้าคนนี้ห้ามใส่หนังไก่ <chuckles>
<laughs>
นี่แกดูนะโอมจงรักจงหลงจงให้เงินจงรักจงหลงจงให้เงิน
พี่แจง
<laughs> ฮะ ฉันเอาไปทิ้ง
<laughs> เฮ้ยเสียเวลา ให้มันกินไปเถอะน่ะ
เอาไปเลยค่ะคุณลูกค้านี่ค่ะ ขอบคุณนะคะอุ๊ยใส่กระเป๋าหมีเหมือนเราเลย
อ้าว
โอ้
เฮ้ย คืนที่
ยเหนื่อยมาก
วันที่
2
เลย
สอง
เราทำกี่วันเหรอทุกคน
โอ้ย ดูเขายังไม่กลับบ้านเลยด้วย
ไม่รู้อะน่าจะประมาณ40วันหรือไม่ก็50 หรือ99วันแล้วได้ยิน
โห
นาน
เปล่า
ลูกค้าเดิน
จังอะ
99 คืนอะ
นานมากอะ
ไป
99คืนในป่าไม่มีนะอันนี้99คืนในร้านพิซซา
ตอกบัตรตอกบัตร
โอ้ตายอิ่มเลย
ไปๆๆ
นี่
หัวเหม็น
เรารีบทำงานกันเถอะ
ขึ้น
เลย
หัวเหมียน
ขึ้น มาที่เดิมขึ้นที่เดิมขึ้นที่เดิม
ไหนไหนพี่กิตลองดูดิลองโอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยท่านั้นเลยท่า
เหมือนป่ะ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 
เหมือน
ว้าย
อะไรอะ
อะไร
คุณลูกค้าหน้าตาประหลาดมาก
เฮ้ยมัน
อย่าบูลลี่
หน้าประหลาดตรงไหนครับผมอยากได้พิซซาสักอันหนึ่งครับ
no เห็ด no เห็ด
เอากี่อันก็สั่งมาเลยค่ะ
ไม่ใส่เห็ดนะครับ
พิซซ่า no เห็ด
เขาไม่ใส่เห็ดเดี๋ยวฉันทำให้อะ รอบนี้เดี๋ยวทำสูตรพิเศษให้เลยนะคะคุณลูกค้ารอแป๊บหนึ่งนะคะไม่ใส่เห็ดเนาะ
นี่มัน ปลาไหลคุง <laughs> ปลาไหลคุง
เออน้องไหลน้องไหลคุง
<laughs> น่ารักตาย
ทำไมมันมีเสียงแปลกๆหึ่งๆเวลาที่พิซซามันแบบกำลังทำงานนะ
พี่ก็บอกแล้วว่าในตู้ในเตาอบเนี่ยมันมีอะไรแปลกเปล่า
ขอบคุณครับ
เฮ้ยเอ้า
ไม่มีมั้งพี่กิตคิดไปเองอะไร
เสียงอะไรเหล็กกระทบกันตรงเนี้ยอะไรอะ
ฮะ
ฉันไม่อยากไปดูเลยฉันกลัว
มีคนเหยียบหญ้าด้วยจุ๊บแจง
อะ
ฉันอยากเลิกอะ
อุ้ย
เฮ้ย
พี่กิจมันเสียงอะไรไป
พี่บอกแล้วมีอะไรอยู่ในบ้านเหมือนอยู่ในท่อห้อง
เราลองไปดูไหมเราลองไปหาไหมเฮ้ยนี่
เฮ้ยเดี๋ยว มีคนมาส่งของ
ใครโทรมา
มีคนมาส่งของจุ๊บแจง
ฮะ
จริงจริงมีคนมาส่งของรับโทรศัพท์ก่อน
สวัสดีครับ มีพัสดุมาส่งถึงคุณนะครับ ผมวางไว้ตรงข้างทางนี่นะ พอดีว่าผมไม่มีเวลาวางไว้นี่นะเจอกัน
เขาเลยวางไว้ตรงนี้
เขาจะวางไว้ที่ไอ้นั่นเนี่ยข้างถนนเดี๋ยวออกไปเอา
ข้างถนนน่ะ
แล้วไม่มันหนักแล้วทำไมไม่เอามาส่งหน้าร้านเราอะ
เออ
นั่นดิ
โอ๊ย
ไป
ไปๆเอามัน
ไป โอ้ เฮ้ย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 ไม่เอาอะไรเอ้ยแต่พัสดุหนูอะเฮ้ย
เฮ้ย อุ้ย อะไร อะไรอ่ะ เฮ้ย
เฮ้ยมันไม่เอาพัสดุมันมาเอา
เข้าร้าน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  โอ้ยเฮ้ยปางเตาอบมีอะไรอ่ะ เตาอบพังเหรอ โอ้ย ก็บอกแล้วเสียงมีอะไรอยู่ในนั้นน่ะ
อดีตพนักงานร้านพิซซ่าที่ก่อเหตุตอนนี้ยังคงหลบหนีอยู่ค่ะ
อุ้ย
ตำรวจเชื่อว่าเขาอาจจะอยู่ไม่ใกล้ไม่ไกลจากร้านค้าที่เขาเคยทำค่ะ หากคุณทำงานดึกโปรดล็อกประตูและหลีกเลี่ยงการพบเจอกับรถส่งของที่ไม่มีเครื่องหมายค่ะ
แต่จะเหมือนจะอยู่ในนี้ถ้าล็อกก็ไม่ได้ออกไปด้วยกันนะ
ตำรวจบอกว่าเจอรถที่มันไม่มีสัญลักษณ์อะไรให้โปรดระวังด้วยรถมีสนิมอ่ะ
เอาไง
ในข่าวอะเขาบอกว่าไอ้มันมีเหมือนแบบเป็นตัวอะไรสักอย่างหนึ่งที่เขาถ่ายรูปติดมาอันนั้นน่ะหน้าตามันเหมือนพนักงานคนเก่าของเราเลยอะมันใช้รถแวนใช่ไหมตอนแรกที่เขาบอกมาแล้วเมื่อคืนน่ะพี่กิตบอกว่าข่าวมันบอกว่ามันจะมีรถที่ไม่มีป้ายทะเบียนแล้วก็เป็นสนิมด้วยอะ
ค่ะ
อืม
เฮ้ยเฮ้ย
อะไร
อะไร
พี่กิจใส่กระโปรง
เพิ่งเห็นเหรอเนี่ย
<chuckles>
เพิ่งเห็นเหรอไม่ใส่ตั้งแต่แรกเพิ่งเห็นใช่ไหม
ไปเราเข้าไปข้างในกัน
สังเกตเฮ้ยแล้วปิดทำไมอะ
<chuckles> เฮ้ย
อะไรเฮ้ยฉันไม่กล้าเข้าใกล้เตาฉันกลัว
ไม่มีอะไรมั้งเอากินไหมอะ
เออ
เฮ้ยอย่านะไว้เติมสต็อกอย่าทำแบบนี้
สวัสดีค่ะคุณลูกค้าอุ๊ยคุณลูกค้าน่ารักจังเลยอะ ขอเผาแป๊บหนึ่งนะคะคุณลูกค้า
ลูกค้าแต่ละคนน่ารักน่ารัก
เฮ้ย อืมน่ารักเนาะ
ตัวน้อยเนี่ย
ลูกค้าเพื่อนใครวะ
วิโทรศัพท์
เฮ้ยโทรศัพท์มาไปปางรับมาดิกลัวอะ
โทรศัพท์โทรศัพท์ ฉันรับ ฮัลโหลค่ะ
คุณจะต้องมีเรื่องที่ต้องตัดสินใจในเร็วๆนี้
ฮะ
เชื่อในสัญชาตญาณของคุณและเลือกในสิ่งที่ถูกต้อง
ใครอ่ะใครโทรมา ให้เราทัชไม่
คิดให้ดีเลือกให้ถูกต้อง
เออ
คิดดีทำดีพูดดีเหรอ
เลือกอะไรอะ ฮัลโหล ฮัลโหลไปไหนแล้ว
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
อะไร
เดี๋ยวนะ
มีรถแดง
รถแดงจะไปแรงได้ไงเฮ้ยเสียงด้วย
เฮ้ย
ว่า เดี๋ยว
มารับดิ
ฮัลโหลค่ะ
ฮัลโหลนี่ฉันเองตอนนี้ฉันอยู่ที่ไอ้ลานจอดรถเนี่ยออกมาหาฉันหน่อยสิ
ฉันเองจ้ะฉันเอง
เฮ้ยนี่
ใครวะ
เขามีเรื่องอะไรจะบอกเราอ่ะ
มันเพื่อนเราหรือเปล่า
เฮ้ยพนักงานคนเก่าปะ
เขา เออไม่ๆๆพนักงานคนนี้ก็คือคนก่อนหน้าเราเขาไม่ได้เป็นไรนี่คนนี้น่าจะดีนะลองไปคุยกับเขาดิ
กะกลางวัน
ฟังนะพวกนายต้องระวังตัวไว้ ที่จริงฉันไม่มีสิทธิ์ที่จะบอกนายเรื่องนี้นะ แต่อย่าเชื่อใจใคร คือมันมีเบื้องหลังอะไรบางอย่างไม่ชอบมาพากลนะเพื่อน
เอ๊ะ
โอ้ไม่มันรู้ตัวแล้ว
อย่าเชื่อใจใครทุกอย่าง
อะไร
โอ้ย เขาโดนลากไป
ไอ้จอร์จ
เขาไปแล้วอะเขาโดนลากไปเลยอะ
จอร์จ
เพื่อน
Return inside กลับข้างในดีกว่า มันไม่ใช่เรื่องของเราอย่าเชื่อใจใคร
เหมือนเขาก็เลยมาบอกอะไรความลับให้เราฟังอ่ะแล้วเขาก็โดนลากเข้าไปเลย
ใช่ เขาบอกว่าเขากำลังจะมีเรื่องอะไรบางอย่างมาบอกเราอะแต่เรื่องนั้นเราก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรอะ
ใช่
เขาบอกว่ามันเรื่อง
เอานะ
ที่อันตรายสำหรับเขามากที่เขาจะมาบอก
นี่ฉันจะประสาทกินอยู่แล้วเนี่ยไอ้ร้านบ้านี่น่ากลัวชะมัด
เออ
เอ๊ะเดี๋ยวนะ
เฮ้ยรถส่งของ
ในข่าวเขาบอกว่ามันจะเป็นรถแวนใช่ไหมรถ
รถ
นี่ไม่ใช่แวนนี่
แวนที่ต้องระวัง
แวน
รถกระบะ
ใช่ไหม
ที่ไม่มี
อันนี้รถตู้ไอ้รถบรรทุก
รถบรรทุก ที่ไม่มีทะเบียนเป็นสนิม
แล้วก็ต้องมีสนิมด้วยใช่ไหม ไม่มีทะเบียนแล้วก็เป็นสนิม
โอ้
แต่มันเป็นรถส่งของ
หยุดปางหยุด
ปังเอาไง
ตอนเนี้ยมีอยู่2ทางมันไม่ใช่เราส่งของเราจะออกไปเพื่อรับของหรือจะโทรหาตำรวจ ไอ้รถเนี่ยฉันมั่นใจ 100% เลยว่าคือรถของฆาตกรแน่นอน
ใช่ตามข่าวตามข่าวตามข่าวเลย
แต่ว่ารถแวนมันไม่ใช่แบบนี้ไม่ใช่หรอ
ต่างประเทศแวนคืออันนี้แหละต่างประเทศ
มันเป็นรถตู้นั่นแหละแวนเออ
เอาเหรอ
ใช่เอาไง
เอางั้นก็โทรเอา ฉันเชื่อใจพวกนาย
อ๋อโอเคงั้นฉันโทรหาตำรวจนะ
โอ้พี่กระโปรงพือ
เดี๋ยวไปเอานะคะ
เดี๋ยวไปเอานะครับ
บอกมันไว้ฟังคุยกับมันไว้ สวัสดีนี่คือเจ้าหน้าที่ตำรวจเกิดเหตุด่วนเหตุร้ายอะไรขึ้นหรือเปล่าครับคุณตำรวจครับช่วยเราด้วยตอนนี้เราจะอยากจะบอกว่า
ไม่มีรถค่ะ
มันมีรถแวนครับคุณตำรวจมันอยู่หน้าร้านของพวกเราครับ ถ้าอย่างงั้นเนี่ยอยู่ที่นั่นไว้ใจเย็นๆนะเรากำลังจะรีบไปเดี๋ยวนี้
เฮ้ยมันวิ่งมาแล้วมันวิ่งมามันมาแล้วมันมาแล้ว
อะไรคือคำว่า survive มันมา
อะไร
โอ้
แล้วทำอย่างไร
ย
1 นาทีตายแน่
ไอ้ปางอยู่ในร้านมันไม่
อุ้ย
ออกทางนั้น
น่าจะทำอะไรเราได้อะ
ฮะมันไปไหนแล้วพี่แจงพี่แจงเพื่อน
ไม่รู้เหมือนกัน
พี่แจงพี่แจงพี่แจง
เอา ปางโดนฆ่าแล้วปางโดน
ช่วยด้วย
ใครว่ามันทำอะไรไม่ได้มันทำได้เว้ยโอ้ my god
อ้าวเมื่อกี้มาตามแจงไอ้ปางเกิดตรงนี้
แหม
ช่วยด้วย
แหม
ตามจุ๊บแจงมา
ฉันสัญญาช่วยแต่
แจงกลับ
แล้ว
ไม่ตายแบบนั้น
มาไม่กลับเราจะกลับไปบ้าเหรอจะกลับไปโง่เหรอไอ้คนเลวไปแล้วจะล็อกรถจะล็อกหลบเข้ามา
ตามจุ๊บแจงมาแล้ว เอ้ยมันเข้าร้านไปแล้ว
แต่มันรถส่งของจริงๆนะ
ไอ้ปางช่วยด้วย
แต่นี่มันรถส่งของจริงๆนะฉันจะบอกให้
ไปตามไอ้ปางไปตามไอ้ปาง
ไม่จะตายไปแล้วรอบหนึ่งอย่าเฮ้ยอย่าตามมา
เฮ้ยตำรวจมาแล้วจุ๊บแจงจุ๊บแจงมาหน้าร้านจุ๊บแจงมาหน้าร้าน
อย่าตามมา ตำรวจ สวยรวย
ตำรวจมาแล้วไอ้ปางวนไปหน้าร้านไอ้ปางวนไปหน้าร้าน
มาแล้ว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 
อีกแล้วใครวะสองรอบติดอ่ะ
ไป
ไปหาตำรวจไอ้ปางเกิดยังไอ้ปางเกิดหรือยัง
ว้าวแป๊บ
และในที่สุดนะคะพวกเราก็รอดออกมาจากสถานการณ์อันน่าสยดสยองได้นะคะกับร้านพิซซ่ากลางไฮเวย์47นะคะทุกคนไอตัวนั้นเนี่ยรู้สึกว่าจะโดนตำรวจจับไปแล้วนะแต่ไม่รู้เหมือนกันนะว่าถ้าเราเลือกออกไปที่แบบ
แน่
ที่จะออกไปรับของด้วยความโลภของไอ้ปางเนี่ยจะเกิดอะไรขึ้นแต่ฉันคิดว่ายังไงเราก็ไม่รอดแน่นอน
ไม่ฉันไม่ได้เรียกว่าโลภมันเรียกว่าทำตามหน้าที่
เออ
ก็เขาโทรมาบอกให้ไปรับของก็ไปรับ
โอ้โฮ เชื่อคนง่ายเนาะเอาเป็นว่านะคะครั้งนี้เนี่ยพวกเรา3คนก็มาเล่นให้ดูแล้วนะคะบอกว่าเพื่อนๆคงจะชอบกันนะแล้วถ้าใครชอบนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
โอ้
Subscribe กับพวกเราด้วยนะที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะเวลาที่เราลงคลิปใหม่ๆเพื่อนๆจะได้ไม่พลาดกันนะคะสำหรับครั้งนี้ไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ไอ้ปางแกไปทำคนเดียวดิแกอยากรู้เปล่าว่าถ้าแบบส่งของแล้วแบบไปรับของจะเกิดอะไรขึ้น
ไม่เป็นไรฉันลาออกแล้ว
ขึ้นข้อความว่า dead end ไม่มี
<chuckles> อัน
อ๋อ
ชักอ่ะ
นี้เราได้ Good End ไง <chuckles>
เออ